กับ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 ไป วันทุกคอ
พี่ข่าวให้
ไป
ท่านมานอนทำอะไรตรงนี้เลย
หางูหาอะไรนะท่านข้าเหนื่อยนะข้ามาอยากมาพักนะท่านชายให้ข้านอนเถอะท่าน
มานี่เลย
ท่านไปเลยท่านไปขอ
มานี่เลย
ท่านขอจริงๆแกล้งบอกไม่เห็นข้าก่อนเอาตรงๆไหมปล้นกูยังปล้นไม่เป็นบอกกูไปปล้นเนาะ
ท่านอยู่ในนั่นแหละไม่ต้องมา
ถ้าขอทนายได้หรือเปล่านะ
ข้าขอเจรจาได้หรือเปล่านะ
ข้าก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ท่านน้องบ้าน
ใช่
น่าจะมีการปะทะกันอยู่แล้วนะก็น่าจะเป็นทำร้ายร่างกายด้วยตรงเนี้ยทุกคนด้วยเพราะตลบกันมั่วกันไปหมดเลยแหละ
ท่านน้องบ้าน
ตรงนี้มีเหตุผลเราต้อง
แต่พอดีว่ามันน่าจะโดนน่าจะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รัฐด้วยหรือเปล่าพอดีว่าสหายฉันมาตรงนี้แล้วเขาเล่าเหตุการณ์ว่าฉันโดนกลุ่มพวกแกยิง เอ้ยแกไปไหนน่ะเอ้ยเอ้ย
กับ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 ไป วันทุกคอ
พี่ข่าวให้
ไปหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอย่าตรง หลบซ้ายขวาด้วยอุ้ยไปกระเป๋าเอ้ยไอ้เวรเอ้ย มองไม่เห็นเลย
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ ไปไหนแล้วล่ะ
ทำพุ่มไหม เฮ้ย เหมือนข้าจะเจอคนนึงอ่ะ
ฝั่งนู้นไม่เจอแล้วครับ
อยู่ทางนี้หรือเปล่า
หนีกันไปใช่ไหม
เอ้ยตรงนี้น่ะตรงนี้น่ะ
ไปผมขอรอแต่รอแม่ผมขอไปคนได้ไหม ผมขอ ผมขอ
ท่านมานอนทำอะไรตรงนี้เลย
หางูหาอะไรนะท่านข้าเหนื่อยนะข้ามาอยากมาพักนะท่านชายให้ข้านอนเถอะท่าน
มานี่เลย
ท่านไปเลยท่านไปขอ
มานี่เลย
ท่านขอจริงๆแกล้งบอกไม่เห็นข้าก่อนข้าไม่ได้หนีข้าหิวน้ำ
ลุกขึ้นมา
หิวข้าวเฉยๆข้าไม่ได้หนี
จะหนีทำไมอ่ะ
เอ้านั่นใครอ่ะ
ข้าเจอตัวแล้วข้าเจอตัวแล้วอยู่ตรงนี้อ่ะ
หึข้ามาหาอะไรกินนะไม่เกี่ยวกับข้านะ
อ้าวเจอเจอแล้วเหรอ
ข้าไม่ได้มาทำอะไรนะท่านมีอะไรหรือเปล่านะท่านชายหึเกี่ยวอะไรกับข้าน่ะมีอะไรหรอกมีอะไรกันหรอครับท่านชาย
เดี๋ยวนะเจอแค่คนเดียวหรือ
ใช่เลย
อีกคนไปไหนฮะ
ไม่เอ่อคืออะไรนะท่านชายตำรวจแมน
ไอ้อะไอ้แกหนีมาทำไมเนี่ย
ข้าไม่ได้หนี
เพื่อนแกอีกคนไปไหนเนี่ย
อ่ะข้าไม่รู้ท่านชายข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านท่านหาใครอยู่หรือท่านชาย
มากับมันดีอะคาเรน
ข้าข้าเพิ่งมาน่ะท่านคารินสวัสสวัสดีน่ะ
สวัสดีนะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เจอเขาที่ไหนนะ
ในพุ่มน่ะตรงนู้นน่ะ
พูดเหรอ
ทางหินใช่
หึข้าเดินหาสำรวจนะ
เขาน่ะเมื่อกี้ข้าลองวิ่งเช็คพุ่มดูนะ
เออเมื่อกี้ท่านหนีออกมาจากในวงนั้นหรือเปล่าที่กำลังสอบสวนกันอยู่นะ
หึไม่จะไม่น่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ข้าลองถอดหมวก
แต่ว่าชุดนี้เลยนะเมื่อกี้
นว่าชุดนี้นะแล้วก็ฉันจำได้ว่ามันมันมีเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่ข้านะ
เมื่อเมื่อกี้จะมีคนหนึ่งนะท่านนั่งข้างหลังนะเขาขี่ม้ามาน่ะเขาขี่ม้าตอนขี่ม้าหนีท่านอยู่ข้างหลังนะ
ข้านั่งเฉยๆนะเขาขี่มาหรือเปล่านะท่าน
แล้วท่านมานอนทำอะไรตรงนี้เลย
ใช่ฉันตาม
ข้ามาดูนกน่ะคนนี้เหรอคนนี้น้องข้าน่ะอันนี้น้องข้าเนี่ยถ้าเป็นท่านเนี่ยว่าไงท่านน้อง
ท่านไปไหนมาน่ะ
ไม่รู้น่ะเมื่อกี้มีคนพาข้าไปไหนไม่รู้ข้าบอกให้หยุดให้หยุดไม่หยุดน่ะ
อ๋อก็สรุปคือท่านใช่ไหมนะที่ขี่ม้าไปเมื่อกี้นะ
โอ้ข้าไม่ใช่ม้าข้าน่ะท่าน
แต่อันนี้ท่านก็ยอมรับไปแล้วนะว่าท่านหนีไปเมื่อกี้
เฮ้ย ข้าไม่ได้หนีข้าขยับไม่ได้น่ะ
หนีไปจากตรงนี้เมื่อกี้นะ
โอ้ท่านใจเย็น
ไม่ได้หนีนะท่าน
เอออีกกลุ่มหนึ่งเหมือนข้าจะให้ไปรอที่สำนักงานนะอีกกลุ่มหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวไปรวม
ให้เขาดูมีปากเสียงกันอะ
เอาเดี๋ยวเอา
ขยันวิ่ง
เช็คอาการน่ะ
โอ้ให้ตายสิ
เป็นไรน่ะท่านน้อง
งั้นเราย้ายไปดำเนินการที่สำนักงานไหมเจ้าที่
ไปท่านพี่
ได้นะ
มาท่านพี่ท่าน
ก็ได้
อ่ะรบกวนหน่อย
ขึ้นมาท่านชายนี้ไปเลย
ได้ท่านชาย
ขึ้นมาเจ้าหน้าที่เลยนะ
ขึ้นมาเลย ขึ้นได้หรือเปล่า
ท่านท่านได้ท่านชายท่านชายข้าไม่ได้หนีนะ
ใช่เลยเห็นเจ้าหน้าที่บอกวิ่งไปทางนั้นนะเขาเลยขี่ม้าตามไปดูอะ
ใจจบเท่าไหร่ท่านชาย
อะไรนะ
ข้าไม่อยากมีเรื่องกับท่านรอแมนใจจบเท่าไหร่นะท่านชาย
เออไม่ได้นะ
ข้าเช็คการท่านดูเฉยๆนะว่าท่านดำหรือเปล่า
ได้เลยข้าไม่ดำนะข้าขาว
หมายถึงม้า
เออใช่แล้วม้านะ ว่าแต่แกจะไปปล้นเขาทำไม
ข้าไม่ได้ปล้นข้าไม่รู้เรื่องเลยข้ามันทีหลังนะท่าน
อืม
ข้าเลยเห็นเขามีเรื่องกับลอแมนข้าเลยไม่อยากยุ่งข้าเลยวิ่งหนีออกไป เฮ้ยท่านเอ้ยเอ้ยข้าขอโทษข้ากดผิดอะไหนท่านที่เหลือไปไหนเมื่อน่ะท่าน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยพวกแกมานี่สิ
เฮ้ยเขาหนีไปแล้วอ่ะ
หนีไปทางไหนอ่ะ
หายไปแล้วหายไปไหนแล้วหาสิ
เจอตัวหรือเปล่า
ไปเอาเอาเอาแค่
วิ่งไปไหนน่ะวิ่งไปไหน
มารออะไร เข้าไปเลยเข้าไปเลยอ่ะตายหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกพวกฉันไม่ทำอะไรกันอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เห็นนะมันไม่เห็นเนาะ
เขาไปไหนของเขาอ่ะเร็วเหลือเกิน
อ๋อฉันเห็นแล้ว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 ฉัน
ตรงไหนอ่ะโอ้ยตายสิ
เอาเขาไปเอาเขากลับไป
เห็นวิ่งออกไปนอกเมืองแล้วนั่น
เขาอาจจะปวดฉี่เฉยหรือเปล่า
เข้าไปเลยอ่ะเข้าไปเลยนะ
ทำไมเขาซนจังเลยอ่ะ
อืมข้ามาเยี่ยวเฉยๆนะท่าน
อืม
ไม่
ท่านไม่บอกอะไรเลยหรือ
แจ้ง
โอ้
เห็นข้าเราไปฝั่ง
มันที่ข้าปวดมันโอ้โหข้าอั้นไม่ไหวนะท่าน
เอาเข้าไปในสำนักงานเลย
โอ้ฟังฟังท่าน
ไอ้เหี้ยจะรอดอยู่แล้ว มาเยี่ยม
ท่านพี่
อืม
เอาเข้าเข้าไปเลยเอาเข้าเข้าไปเลย
ข้าเล่นเล่นแอบกับเขาเฉย
เอ้ย
แกนี่เล่นลิ้นเก่งเหลือเกินเฮ้ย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 มันวิ่งอ่ะ
เนี่ยฉันยิงนะ
หยุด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 
หยุดหยุดหยุดก่อนเฮ้ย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 
พอแล้วพอแล้ว
ปลดความร่วมมือด้วยนะ
เข้าทางนี้
ท่านปวดคันแล้วหรือเปล่าเขาเจ็บหลังนะ
ไปเข้าห้องน้ำนี่แหละ
ท่านเขาเจ็บมือน่ะ
ดิ้นดิ้นได้เลยนะดิ้นได้เลยนะดิ้นหลุดได้เลยนะ
รอรอ
ทำมือเป็นรูปอะไรเนี่ยท่าน
เข้าไป มือไม่รู้ตัวอาน่ะรัวๆน่ะ
เข้าปลดให้เขาก็ได้
นี่หลายกระทงแล้วนะหนีหลายรอบแล้วนะ
ท่านพี่
คือถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงท่านไม่ต้องหนีก็ได้นะ
โอ้ยข้าแกล้งท่านเล่นๆเฉย
ท่านพี่ข้าพวกพวกเราเช็คอาการเขาเฉยๆเนาะ
ๆเอาตรงๆไหมปล้นกูยังปล้นไม่เป็นบอกกูไปปล้นเนาะ
ท่านอยู่ในนั้นแหละยังไม่ต้องออกมา
ข้าขอทนายได้หรือเปล่านะ
ข้าขอเจรจาได้หรือเปล่าน่ะ
ใช่ทำไมไอ้คน
ไปบอกข้าปล้นข้ายังกดปุ่มปล้นไม่เป็นเลยนะท่าน
รบกวนอยู่ในความสงบด้วยนะ
ได้ท่าน
ฉันไม่ได้ปล้นน่ะ
โอ้เขาไม่กูมันมีกูแค่สองคนอะ
ท่านพี่
กูสรุปกูอยู่กับไอ้มาสองคน
เมื่อวานแล้วหรือเปล่าที่ฉันเห็นหน้าเขาเนี่ย หน้าคุณคุณแล้วเนี่ย
ต้องจับแยกไหมจับแยกสองคนนี้แยกไหม
แยกดีกว่า
ไปมาทำไมเหลือสองคนน่ะท่าน
ท่านชายคนหนึ่งออกมาอีกห้องหนึ่งเนี่ยอีกสองห้อง
ท่านชายทำไมมาไปมาเหลือสองคนน่ะ
โอ้โหเจ้าที่เยอะมาก
เดี๋ยวทำไมไปมาทำไม
จ่าจ่าจ่าเริ่มมานี่นะจ่าเริ่ม
ทำไมไปมาเหลือสองคนน่ะท่านชาย
เอาตรงนี้คนหนึ่งสิเจ้าชนเผ่า
ไอ้ม้าไปไปไปมาแล้วเหลือเราสองคนน่ะไอ้ม้า
เอ้ยเขาหนีอีกแล้วเอ้า
เฮ้ยเขาหนีอะนะเฮ้ย
ให้เขาให้ข้าไปจัดการให้ไหมล่ะท่านจะ
ไม่ต้องอ่ะอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอเคโอเคท่านข้าข้าข้าช่วยอยากช่วยท่านให้เฉยไปข้าเข้าไปได้
ไปเลยนะท่านชาย
ข้าอยากช่วยพวกท่านให้เฉยไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ๋อโอเคน่ะฉันแค่หวังดีน่ะ
เมื่อกี้เหมือนจะอ่าเรียกเรียกท่านชายคนนี้เป็น
โอ้ข้าโดนท่านโรแมนเอาปืนตบหน้านะเมื่อกี้น่ะ
เจ็บตรงไหนไหมล่ะท่านน้อง
โอ้ไม่เป็นไรนะกรามข้าขยับนิดนึงนะ
ทำไมไปมาทำไม
เรียกใครนะว่าท่านน้องอ่ะ
ไปมาทำไมทำ
นี่วิ่งเก่งนะ
ท่านชายสุดหล่อข้าบอกแล้ว ถ้าท่านเอาข้าเป็นพวกนะแล้วปล่อยข้าไปนะมันจะเป็นผลดีต่อท่าน
ฉันไม่รู้จักแกแกคือใครเนี่ย
ไม่ไม่เขาพูดถึงคนอื่นนะที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
เออ
สรุปอยู่พูดไม่ได้นะสรุปอยู่พูดไม่ได้นะ
อ๋อใช่นะอ่าตัวกลับผมเองนะโดนปล้นนะโดนหิ้วนะโดนอุ้ม
โอเค
อื้อหือจำได้ทุกอย่างเลยนะไอเวน
เจมาอย่างนั้นเนาะ
โอ้ยทำไมสหายเจ้าวิ่งหนีบ่อยจังล่ะ
หึข้าไม่ได้วิ่งนะท่าน
ไม่สหายเจ้าไม่ใช่น้องเจ้าไม่ใช่หรือ
อ๋ออันนั้นน้องข้าน่ะ
ทำไ
มันชื่อม้าน่ะ
โอ้ยมันเร็วจริงๆนะ
ตัวเป็นขนน่ะ
อื้อหืองานการไม่ทำหรือ
ใช่ใช่ท่าน
ข้าอยากรู้นะน้องท่านจะวิ่งทำไมนะ
มันชื่อม้า
ฉันอยากรู้เหมือนกันอะ
ม้าแกวิ่งทำอะไรน่ะเขาถามแกตอบไปสิ
ตัวเป็นขนน่ะ
หึ
ตัวเป็นขนน่ะ
พวกเจ้าดูพิรุธออกเยอะจังนะ
มีคนกระตุ้นเขาหรือยังอะ
พิรุธอีกพิรุธออกเยอะจังนะ
โอ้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 
ท่านพี่
ใครไปปล้นมันวะกูยังไม่รู้เลย
ไม่เจ้าหน้าที่ตรวจ
ยังไม่ได้ปักเขาเหรอ
ตรวจสอบบัตรประชาชนเขาก่อนไหม
เขายังไม่ตื่น
ท่านมานี่ท่านวิ่งเก่งวิ่งต้องชอบวิ่งเหรอ
ไหวจริงๆนะคนนี้น่ะ
ต้องต้องทำให้ขาอ่อนก่อนหรือเปล่านะ
จะเช็คอาการอ่ะ
รอสักทีก่อน
อ้าวทำไมข้ายังเห็นเขานอนอยู่อ่ะ
เขายืนแล้วนะเขาดูนะ
อ้าวข้าน่าจะแม่มดน่ะ
ฉันฉันไม่ได้ยินใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ท่านเป็นไงบ้างหรือ
ไม่มีใครพูดหรือเปล่า
ท่านมามอโก้เลิฟเช็คอาการเขาคืนบ้างสิ
ไหนไหนอ่ะฉันไม่ได้ยินใครเลยตอนเนี้ยไหนอาการใครอะ
ไม่ไม่มีใครพูด อันนี้ได้ยินไหม
โอ้ได้ยินแล้วได้ยินแล้วแม่มดหนักมากเลย
เนี่ยท่านพี่ มาเช็คอาการเขาหน่อยเร็ว
คนไหนดิ
เนี่ยน่ะคน
ข้าอยากโดนท่านเช็คน่ะท่านหญิง
ข้าเหรอ
ใช่ฉันว่าท่านท่านซินเช็คดีกว่านะท่านน้อง
โอ้
ไหนลองดูเช็คอาการเขาหน่อย
คนนี้น่ะเขาพูดน่ะท่าน
ต้องเช็คอาการยังไงหรือ
คนนี้
ท่านพี่
เข้ามาแล้วนะ
เอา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 ท่านฮายาซินเข้ามาในคุกหน่อยน่ะ
โอ้
อืมออกมานอกคุกกับข้าดีกว่าน่ะท่านหญิง
ข้าจะให้ขนมน่ะ
ไม่เอาหรอก
ขนมอะไรหรือ
ข้าว่ารีบทำคดีไม่ทันข้างงเนี่ยข้าจับข้ามาทำอะไรเนี่ยท่านข้าไปทำอะไรผิดอะ
เออ จับข้ามาทำไมมาเดี๋ยวข้าคุยเองท่านพี่ คือ
จนกว่าจะสงบเสงี่ยมอารมณ์น่ะ
เรื่อง เอาฟัง
ถึงจะเริ่มทำคดี
ฟังฟังข้าก่อนอ่ะ คือข้างงน่ะ อยู่ดีๆ พวกฉันอยู่แคมป์เฉยๆก็เจ้าหน้าที่บุกมาแล้วฉันยังไม่ได้ทำอะไรยิงเริ่มยิงไปเหตุปุ๊บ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 
นั่น
อ้าวสรุปตั้งหลายคนเหลือแค่ข้าสองคนได้ไงนะ
อืม
ก็เขาชิ่งหนีอะท่านเหลือแค่ท่านสองคนที่อันนี้น่ะ
เอาก็ฉันไม่หนีนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ถูกไหมท่านพี่
ถูกท่านน้อง
เออ ฉันจะหนีทำไมน่ะ
แต่ก็ว่าท่านหนีนะ
ท่านหนีไปกี่รอบแล้วสามรอบจำได้หรือเปล่านะ
ไม่ ที่ที่ข้าเช็คอาการ
เช็คอาการ
อาการอะไร
เช็คอะไรเลย
อ่ะที่ท่านจับพอข้ามาเนี่ยข้อหาอะไรข้าอยากรู้นะ
เออข้อหาอะไรข้าขอถามหน่อยสิ
คืออย่างนี้ทางเจ้าที่ทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งก่อน คือเราพบพวกท่านเนี่ยสลบอยู่บริเวณที่มันมีเหตุปล้นกันแล้วพวกท่านฟื้นขึ้นมาพวกท่านก็พยายามหลบหนีพวกข้าเนี่ยพวกข้าก็สงสัยเหมือนกันว่าท่านจะหลบหนีทำไมอ่ะ
ข้าไม่ได้หลบหนีคือข้าก็งงว่าข้าโดนคดี
ใช่ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดข้าก็เลย เออ
ไม่ได้ทำอะไร คนอื่นอาจจะทำก็ได้ แต่ข้าสองคนกับท่านหนองฟานอ่ะ ไม่ได้ทำถูกไหมท่านพี่
ใช่
คือท่านไม่ข้าไม่ได้สงสัยในกรณีของที่ท่านทำผิดหรือไม่ได้ทำผิด แต่ท่านพยายามหลบหนีพวกข้าที่บริเวณ
ก็ข้าข้าไม่อ๋ออันนั้นน่ะข้าก็เลยคิดว่าข้าไม่ได้ทำอะไรผิดข้าก็เลยไปได้
ใช่ข้าก็เล่นไปได้ คือที่ข้าวิ่งเล่นน่ะ มันปกติแล้วใช่ไหมท่านพี่ข้าชอบวิ่งอ่ะ
อ๋อชอบวิ่งอย่างนั้นหรือวิ่งออกไปนอกห้องขัง
ไม่ข้าเอาเอาตรงๆเลยข้าน่ะไม่ได้มีเจตนาเลยว่าแบบไม่ดีเลยท่านสามารถตรวจสอบหาพยานได้เลยว่าใครเป็นคนปล้นอ่ะ
ใช่
เฉพาะปล้นข้ายังไม่รู้เลยทำยังไงเนี่ย
เออข้าเพิ่งออกไปยกมาแต่ขี่ม้าข้ายังขี่มาเป็น
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะพาเออเดี๋ยวฉันจะเชิญตัวคนที่แบบเอออยู่ในที่เกิดเหตุร่วมกันกับพวกท่านนะ
ได้ได้นะครับ
เข้ามาแล้วกันทั้งนั้นนะมันจะได้แบบฟังความทั้งสองฝ่ายเพื่อความยุติธรรมโอเคหรือเปล่า
ได้เลยนะ
โอเค
ที่ตัวไอ้ไหนปล้น
ไอ้กลุ่มนึงไงอีกกลุ่มนึงเข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่คนนี้ก็บอกว่าเขาชี้ตัวได้เนี่ยเนี่ยแกเข้ามา
ไม่ใช่
ไอ้พวกนี้หรือเปล่า
ขาวขาวขาวแต่ไม่น่าจะใช่นะแต่ข้าเห็นอีกคนนึงจะเป็นสีแดง
คนนี้ก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
แดง
เขาสลบนี่
แกจะออกมา
สลบ
แต่จะมีสองคน
มีหรือเปล่า
สองคนที่ที่ปล้น
ท่านแมนท่านที่สวมแว่นน่ะ
อีกคนหนึ่งโดนมีด
ท่านชื่ออะไรอ่ะขอดูบัตรหน่อย
ผลไม้
ท่านที่ยกมืออยู่เนี่ย
เอ้าเขาบอกท่านสลบอยู่ไม่ใช่เหรอท่านจำได้ด้วยเหรอโทษทีนะเขาเล่นเกินหน้าที่นะ
เงียบเงียบเงียบ
ใครเรียกข้าใครเรียกข้า
โทษทีนะเขาเล่นเกินหน้าที่นะ
อ๋อไม่ใช่แบบนะเอ่อใจเย็นก่อนนะได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
เขาได้ยินนะ
ได้ยิน
ว่าไงเลย
ให้ยินยกมือหน่อยเนี่ยท่านชาย
ข้ารู้ว่าท่านปวดมากนะข้ามีเลยแค่ขวดสุดท้าย
แต่ทำไมเขาเราเราได้ยินเขาไหมถ้าเจ้าที่ท่านอื่นได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยินค่ะได้ยิน
ได้ยินข้าไหม
ไปตอนนี้ข้าก็ไม่ค่อยมีตังค์
โอเค
ข้าขายหนึ่งหนึ่งหกแปดได้เลยนะ
ท่านลองพูดหน่อยดิท่านเออ
โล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 ได้ยินหรือยังน่ะ
ได้ยินแล้วน่ะไอ้เบื้อก
โอ้ฉันไม่ได้ยินเขาฉันฉันไม่ได้ยินเขา
นะนี่กันนะ
ซักแห้งอะหายเลยน่ะ
คนที่เสื้อขาวๆมาตรงนี้หน่อยไหมครับ
น้องแมนหูตึงเหรอ
เขาไม่ได้ยินกันนะ
ใช่ใช่ฉันไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวก็ได้ยิน
ทุกคนเลยทุกคนเลย
ก็
ได้ยินข้าไหมได้ยินข้าไหม
ท่านเป็นท่านเป็น
ใครได้ยินยกมือหน่อยสิ
คนไหนจ้า
ไปแล้วน่ะทั้งสองคนเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะถามเขาก่อน
นู่นอยู่บนหลังคาบนหลังคา
ไม่ได้ยินนะเพราะว่าตรงนี้มืดมาก
เขาเป็นคนที่รักในการวิ่งจริงๆไงให้ตายแล้วอีกคนหนึ่งล่ะที่ผิวสีอ่ะอ๋อไม่เป็นไรได้คนเดียวก็เอาแค่คนเดียวแล้วกันนะงั้นนะ
ไอ้พวกไอ้นั่นไอ้นั่นหนีไปแล้วไอ้นั่นหนีไปแล้ว ผมตามคดีคนนี้เลย
คือเขาอาจจะโดนคดีขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นะแค่นั้นแหละส่วนคดีปล้นเราต้องดำเนินการใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่า
เห็นแน่นอนอ่ะ
ใช่ทำเลนได้ไหมหนึ่งคนอ่ะคราวนี้ข้ามีธุระโลกวิญญาณอ่ะทำคดีเลยนะคนหนึ่งนะ
ถ้าว่ามันวุ่นวายนะข้ายกฟ้องดีกว่านะเรื่องคดีปล้นนอกนั้นก็จะเป็นอ่าแล้วแต่พวกท่านเลยน้องนะแต่ถ้าถ้าพวกท่านเห็นว่าเขาอยู่ตรงที่แคมป์น่ะก็
ขัดขวางอะไร
โชคดีนะไอ้มา ฉันกลัวนะใครนี่อะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะ
โอ้ท่านท่านรอแมน
อะไรครับ
เอ่อมันมันมันเล่นพนันได้หรือเปล่านะตรงเนี้ยท่าน
อะไรของมันวะ
ไม่ได้ครับ
โป๊กเกอร์ท่าน
ใช่ใช่ต้องไป
โป๊กเกอร์ที่เซนต์เดนิสน่ะ
ตรงไหนนะท่าน
เซนต์เทนนิส
โอ้โอเคนะท่าน
อะไรของมึงน่ะ
โจรใส่หน้ากากอยู่ข้างบนชั้นสองน่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเลือนเลยเหี้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยอืม
ดีไหมนี่ท่านเอก
รักษามากัน
เออท่านชายทั้งหลายข้าขอถามอะไรพวกท่านหน่อยได้หรือไม่
ไม่ผมรู้แล้วว่าสถานการณ์ในเมืองอะผมรู้แล้วแต่ผมงงอะผมหันไปเจอข้างหลังมันเดินขึ้นมามาต่อยผมเฉยเลยไม่ไม่เป็นไรหรอก
ตัวท่านไอ้ท่าน
เอาใส่ธนาคารท่าน
โอ้ทำได้แค่นั้นเลยงั้นเลย
หายไปไหนหมดแล้วนะท่าน
ข้าไม่อยากให้นะท่านพอดีข้าเก็บไว้นะมันสามารถซื้อม้าได้หรือเปล่านะท่าน
ซื้อได้ท่าน
ม้าตัวที่นี่มันตัวละเท่าไหร่น่ะ
ตัวฮัสซี่เฮ้ยเปลี่ยนชุดก่อน
โอ้ คือสิแพง
เปลี่ยนชุดก่อน
ให้ท่านพี่นะไปไปที่ไหนแล้วน่ะ
ท่านพี่เฮียกูโดนกระทืบอยู่เนี่ย หาตัดมงตัดหมวกใหม่กัน
เอาจริงอย่างนั้นเลย
ไม่แพงหรอกเขาขายให้ท่านอยู่นะ
โอ้ท่านพอจะมีม้าขายให้ข้าไหมล่ะ ม้ามือสองน่ะ ท่านผู้นั้นเปลี่ยนเสื้อที่จงแจ้งเลยงั้นเลย
ใช่ม้ามือสองเป็นม้าขาด้วนท่าน
อืม ข้าคงจะรับไม่ได้ม้าขาด้วนมันทำงานไม่ได้นะท่าน
ทำได้ท่าน
ทำอะไรได้นะ
ม้าขาด้วนก็ เอา
รอแม่นี่ว่ากูตัดผมไหมกัน ขี่ม้าหนีกันตัดผมไหมกัน เฮียทรงผมนี้ไม่ไหววะ อับดุลเนี่ย ว่าไงลูก โอ้ ว่าไง หลานเอ้ย
โอ้โอ้เฮ้ท่านบังท่านบัง
โอ้ว่าไง
เฮ้บัง
ว่าไงนะ
ขอโรตี หน่อยนะ
อืมโรตีนที่ไหนน่ะ
อ๋อท่านไม่ใช่บังงั้นเหรอ
ใช่
โอ้ ขอข้าขอโทษทีนะข้านึกว่าท่านเป็นบัง
กายไปไหนเนี่ย
ท่านพอจะมีม้าขายให้ข้าไหมนะม้ามือสอง
เออเอาไปเลยนะวันละโลก เจ้าตัวเนี้ย
อะอะตัวไหนนะท่าน
เอาไปเลยนะวันละโลกนะ
วันละโลก หมายถึงอะไรนะท่าน
ชื่อหมานะ
ชื่อม้าอย่างนั้นเลย
ใช่
โอ้ข้านึกว่าตัว
ขอตัวนะ
ท่านซะอีก
มีแต่บัตรประจำตัวชนพื้นเมืองน่ะ แสดงแล้วน่ะ
ว่าไงน่ะท่านน้อง
มีแล้วท่าน
ว่าไงฮะ ท่านน้อง
ข้าเพิ่งมานะ อพยพมานะท่าน ตัวเป็นขนนะ
อะไรนะ
เป็นตัวมีขนนะท่าน
เป็นตัวมีขนยังไงหรือเป็นตัวมีขน
เกาะแดกไปวันวันๆอ่ะ
อ๋อไปวันๆน่ะเหรอ
ว่าแต่ท่านมีสักห้าพันไหมท่านได้ค่า
โอ้
เก้าสามเจ็ดอ่ะ
ดีท่านมาขอ
ท่านน้อง
ว่าไงท่านพี่
แล้วแกมาทำอะไร
ข้าวิ่งออกไป
แกมาทำอะไรน่ะ
อ่าก็ออกมา
ไม่มีน่ะ
พุ่มนะ ถ่ายท่านพี่นะ
ข้าใส่หมวก
ข้าตามไม่ได้หรอก
แกจำได้ไหมว่าเป็นฉันล่ะตอนแรกน่ะ
ก็ต้องรับโทษ
ไม่ข้าเห็นท่านพี่
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เต้นบนกำแพงน่ะบนหลังคาน่ะข้าเลยท่านพี่ลงมา
จะจะจะรับจะรับโทษแทนได้ไง คุณเจ้าหน้าที่ไม่มีเอ่อ
เนียนไปก่อนนะ
ขอกระซิบนะ ปัญญามากพอที่จะตามหาหรือไงนะ